โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกควรจะได้รับความอัศจรรย์ใจว่า ลูกนั้นได้พบพ่อที่อ่อนหวานเช่นนั้น ผู้ที่ไม่มีความปรารถนาใดๆอย่างไร และท่านนั้นก็เป็นผู้ประทานที่ยิ่งใหญ่อย่างไร ท่านนั้นไม่ได้มีความปรารถนาแม้แต่น้อยนิดที่จะได้รับสิ่งใด คำถามของเมอรีในวันนี้ พ่อเล่นบทบาทที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์อะไร และด้วยความปรารถนาอะไร ที่พ่อผู้ที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนร้อยเปอร์เซ็นต์มาสู่โลกนี้ คำตอบ บทบาทที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์ของอาบาก็คือการสอนเรา ท่านมาที่นี่เพียงแค่ทำงานรับใช้ ท่านหล่อเลี้ยงเรา ท่านได้ให้ความรักและความเสน่หากับเราและพูดว่าลูกๆที่แสนหวานทำสิ่งนี้ ท่านได้ให้ความรู้กับเราแต่ไม่ได้เอาสิ่งใด พ่อที่ไม่เห็นประโยชน์ส่วนตนร้อยเปอร์เซ็นต์นั้นมีความปรารถนาที่จะไปและแสดงให้ลูกๆเห็นหนทาง ให้ข่าวตอนต้นตอนกลางและตอนจบของโลกกับพวกเขา ความปรารถนาของพ่อก็คือลูกๆนั้นจะอยู่อย่างเต็มไปด้วยคุณธรรม สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรกจงมาเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง มองดูที่บทบาทของตัวลูกเอง ฉันกำลังศึกษาได้ดีไหม และกำลังสอนคนอื่นๆได้หรือไม่ฉันกำลังทำงานรับใช้ที่จะทำคนอื่นๆให้เป็นกับตัวฉันเป็นไหม อย่าได้สูญเสียเวลาของลูกในเรื่องทางโลกโลก จุดที่สองจงมาเป็นผู้ที่เฝ้าพิจารณาอยู่ภายในและก็ปรับปรุงตัวลูกเอง ให้มีความสนใจในการที่จะให้ประโยชน์กับตัวลูกเอง คงอยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้ แน่นอนจงอยู่อย่างเมตตาเหมือนกับพ่อพรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้รับใช้ที่แท้จริงและหนักแน่นและรับใช้ด้วยดิสตีทัศนคติ และการกระทำของลูกในทุกทุกชั่วขณะ ผู้รับใช้นั้นก็คือผู้ที่รับใช้ในทุกๆชั่วขณะด้วย ดิสตีที่สูงส่งทัศนคติและการกระทำที่สูงส่งของพวกเขา เมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกมองดูที่ใครด้วยดิสตีที่สูงส่งดิสตีนั้นก็ยังจะทำงานรับใช้ บรรยากาศถูกสร้างขึ้นมาผ่านทัศนคติของลูก เมื่อลูกทำงานใดๆในขณะที่อยู่ในการจดจำบรรยากาศก็จะถูกชำระให้บริสุทธิ์ได้ ลมหายใจของชีวิตบรามินอยู่ในการทำงานรับใช้ ดังเช่นเมื่อลูกนั้นไม่สามารถหายใจได้ลูกก็หมดสติ ในทำนองเดียวกันเมื่อลูกดวงญาณบรามิน ไม่ได้อยู่อย่างไม่ว่างเว้นในการทำงานรับใช้แล้วเขาก็จะหมดสติ เพราะฉะนั้นลูกนั้นอยู่อย่างมีความรักมากเท่าไหร่ ลูกก็ควรจะอยู่อย่างร่วมมือและเป็นผู้รับใช้ได้มากเท่ากันตามนั้น คติพจน์ในวันนี้ พิจารณางานรับใช้ว่าเป็นเกมแล้วลูกก็จะไม่เหนื่อยล้าและก็จะคงอยู่อย่างเบาได้ตลอดเวลาอัจฉะโอมชานติ